บอกว่าอยาก
สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง KUMA คิงสิบเป็นไงได้ป่ะเพื่อน
เออได้ได้ได้กูอ่านยันอะไรเยอะบอกแล้วทุกคนโอเคทุกคนซึ่งวันนี้คลิปนี้ปัญญาอ่อนเหมือนเดิมซีรีส์นี้ นานๆทีลงนะทุกคน ซึ่งกูจะสุ่มอีกแล้วไอ้เหี้ยสุ่มตัวไหนดีเพื่อน
เอาเป็นตู้อิจิโกะไงอิจิโกะฉลอง
พ่อไงควาย กูแบบร้อยปีเพื่อน
ไอ้เนี่ยอิจิโกะไอ้เหี้ยเขาเพิ่งครบร้อยล้านดาวน์โหลดเลยนะเพื่อนรัก
เออว่ะกูขอไอ้อิจิโกะได้ไหมไม่ก็ไอ้ตัวชื่ออะไรวะ อุลาล่า
คุณเชื่อเรา
อุเกียวล่า ไม่เคยดู Bleach อ่ะเออเอาเลยเงี้ยช่องเราเป็นคนเร็วๆอ่ะ
อ่า
เร็วๆรีบตัดรีบลง เร็วๆ
ลุงมามาเพื่อนรัก
ยังไม่รู้ว่าเพื่อนในกล้ากูเพื่อน ในกล้ากูเพื่อนรัก
เฮ้ยลุงเขาต้องมาแล้วแหละ
เฮ้ยแม่งพี่เสื้อตีเดี๋ยววะของไว้เพื่อน
ไปเอาอ่ะ
ใช่ปะเพื่อสันติการทำลายล้างกูเดียวไอ้ดำ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ ช่องกูมาคิงสิบเยียดผิวไหมเนี่ย
เฮ้ยกูปากไปมึงไงจะได้กูตัดออก เฮ้ยกูได้ไอเซนสี่ดาวไอ้ควายจบแล้วไอเซนกูอะ
ไอ้เหี้ย มึงมึงรักไอ้เซขนาดไหนกันวะ
กูได้ไอเซนสี่ดาวไอ้ครีมวยไปโอเคโอเคเราต้องเราต้องเราต้อง เร็วๆนะเร็วๆนะ ขอนะ
คือข้ามไปเลยถ้าไม่รู้
ไม่ข้ามไม่ข้ามกูอะเก่ง
ไอ้เหี้ยยื้อไงยื้อ
มาแล้ว มาแล้วหนึ่งตัวไอ้เหี้ยมาทอง มาแล้วแหละไอ้เหี้ยไอ้จิโก้อะ ข้าคืออลันคาไอ้เหี้ยอลันคา
อ่านการไม่ใช่อะไรไม่รัก
เฮ้ยดับเบิลเลยเศร้าลงเนี่ย ทำไมหน้ามันมึงวะทั้งหน้ามันมึงในมิสเตอร์พี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงฝากเอาหน้ากูกับเอาหน้าไอ้เหี้ยนั้นมาขึ้นพร้อมกันนะ หน้ามันกู
เออ เออใช่ หน้ามึงเลยหน้ายาวๆเหมือนกันไม่หน้ามึงกลมด้วยว่ะกูลืมไป ขอโทษทีเป็นรัก ขอโทษที
ตกลงตกลงมึงจะให้กูหน้าแบบไหน
โอเคนั่งอีกสี่โลอีกสี่โลอีกสี่โล มาทำคำพูดก่อน
โอ้โหอีโน
I will เออ นั่นแหละอ่านอ่านสักอย่างไม่รู้อ่านว่าอะไร แต่ก็ I I will per สักอย่าง
ต้องมาแล้วนะ
เอออีโก้
ต้องมาแล้ว
รถหนานี้ใช้แน่นอนนี่สองตัว สีทองเหมือนเดิม ข้าจะสู้และตายเพื่อทุกคนทุกคนนั้น ไม่ใช่เองไอ้ไอ้โล้นไอ้เหี้ย ไอ้เสือ
ไอ้เหี้ยมึงจะร้องทุกคนไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูได้ตัวชอบ กูได้ตอนที่เอ็กซ์อวยด้วย ตัวคนนั้นอะ ตัวชิโร่อะ ไอ้กระเจ้าคนนั้นอะ
ไอ้เหี้ยโทชิโร่
ไอ้เหี้ยตัวกระเจ้าคนนั้นไหนเอ้ย
ไอ้เหี้ย
จบแล้วอ่ะอีกมาอีก
ไอ้ไอ้เสียโทชิโร่เนี่ย
ตัวกระเจ้าไอ้เหี้ยตัวคนนั้นอะ มึงก็ไอ้เสื้อช้อนเราไหมวะ
ไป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 
มึงก็ไอ้เสื้อช้อนเราวะ ก็เดี๋ยวกันวะเฮ้ยคันนี้สีฟ้าเว้ย ที่มองสีฟ้าตาบอสซี่
ちゃんと美味しくで きてるか確認してるの。
I just make sure เฮียคุณนะมาชิละ แม่บ้านเหรอคนนี้ โอเคเฮ้ย I just make สามอ่ะ <laughs> อีดังสามมาตัด
มันแบบ double ไอ้เหี้ย
มา double เลย
double ไอ้เหี้ย
มาแบบ double
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยกูลืมไปพี่อยู่ไม่เคยพี่อยู่ไม่เคยชอบ
โอ้ พี่อยู่มาละพี่อยู่มาละ
พี่อยู่ไม่เคยชอบนะเดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์ไว้
พี่อยู่มาละพี่อยู่แม่งกรี๊ดมาละ
พี่อยู่ไม่เคยชอบต้องเซ็นเซอร์คำนั้นมาคำเมื่อกี้ไว้อะไปต่อไป
ไม่เป็นไร
พี่อยู่ไม่ค่อยชอบอะชอบไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่ อาจจะต้องตัดออก
ไปไป
ต้องเซ็นเซอร์นะทุกคนคำเมื่อกี้เพราะว่าพี่อยู่ไม่ค่อยชอบอะไร ช่องกูจะบินไปก่อน ยินดีรับสู่ Execution ไอ้ดาบโยรุอะทาง
เฮ้ย
นี่มันดาบโยรุ
เฮ้ยได้ตัวโยรุเหรอไอ้เหี้ยขี้โม้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันมีหอก นี่มันโยรุไอ้เหี้ย เหี้ยโยรุตีดาว
นี่มันนักดาบอันดับหนึ่งของโลก Bleach นี่หว่า
ไอ้เหี้ยกระจอกขึ้นมาแล้วกูได้ดำซ้ำด้วย มีโทชิโร่เหมือนเดิม เหี้ยแม่ง ไม่นะทาง แม่ง
โลสุดท้ายใช่ไหมพลัง
สงสารเลยเพื่อนรักไอ้ยมึงเหี้ยใกล้โง่
มาละเฮ้ยไก่ขันมาอาจจะสื่อถึงว่าอิจิโกะมาแล้วไง
เออเออใช่ เด็กเว้นไอ้เหี้ย
ไปเลย โหทั้งเด็กแว้นทั้งไก่
มาแล้วไอ้เหี้ย
คูอา
สองตัวสามตัว ที่ฟ้ามาแล้วไอ้ทั้ง
มาแล้ว
ลุกกุด ไอ้เหี้ย
เสียงแห่งความสิ้นหวังนะทุกคน
please please บีเดโซ please อุ้ยลุยเลยซาบิ ไอ้เหี้ยจริงๆ พอเถอะ
ไปเลยไปในไอดี ไปไกลๆส้นตีนไอดีกูเลย
เฮ้ยทางเอาทางเฮ้ยทางเข้าไปร้านนะเข้าร้านนะเข้าร้านนะ แม่งเลยค่อยค่อยสักโลนึงดิ เข้าความเฟซกันนึง คาอีกนิดนึง คานิดนึงคานิดนึงคานิดนึง
อะไร
Two thousand years later.
โอเคกูฟาร์มมาแล้วไอ้แบบแป๊บนึง โอเค
อืมเขาเรียกว่า
ได้มาได้อ่ะ
ด้วยพลังแห่งการตัดต่อนะ
เรื่องรายการตัดต่ออ่ะ
เร็วไปนะไปสุ่มให้ทุกอย่างมันจบจบไปเพราะว่าฝนจะตกแล้ว
ไอ้มันจบจบไป เออฝาร้องว่ะเฮียเรียกฝาผ้ากูกลายเป็นจะแซม
ไอ้เนี่ยจบแล้วนะครัวกินที่ตายเพราะฟ้าผ่า
กระจอกก็แบบตายก็กระจอกเลยฝาผ้า ไม่ใช่มีเรื่องอย่างนี้หรอวะ
ไปสุ่ม
ทำไมเถอะ
ไปช่างเถอะสุ่มเถอะ
สองตัวสามตัว ที่สองที่สองสามตัว
เอาแล้วล่ะ เอาละเด็กเอายูยูเอมาหนึ่งที
เทคเอา สอง
大切なお客様ですからね。
เรา
存分におもてなしさせ ていただきますよ。
What are you? โอ้ อายาเซงาวะยูมิกิ กะ ชื่อโคตรยาวเลย
มันมันชื่อหยินหรือมันชื่อ
ไอ้ดาบจูรุใหม่แกไอ้ครับเอง ดาบจูรุ โอเคตัดตัดจบจบตั้งปิดคลิปดิปิดคลิปดิน้องรักพี่
มากดค้างไป มา ก็อย่าลืมติดตามช่อง KUMA คิงซิกับเอ่อช่องมิสเตอร์พีนะแต่ช่องมิสเตอร์พีไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่า
โอ้ยเหี้ยเลย
ผมก็ขี้เกียจ
มีอะไรพูดเขากันคลิปท้ายคลิปไหมมีอะไรพูดไหม
เราก็พูดไปแล้วไงเมื่อกี้
ไม่ไม่ที่พูดว่าระบายใจระบายความคิดอะ คำยากไปเงี้ยแหละ
โอเคก็คือ ไม่ไม่ได้เฮียอะไรเลย
ข่วย